พี่ชายหวงไม่ให้มีแฟน น้องวันใหม่โตเป็นสาวสวยสะพรั่ง บอย ปกรณ์ทุ่มส่งเสียเรียนอินเตอร์ อีกหนึ่งสาวสวยที่พี่ชายหวงมากๆสำหรับน้องวันใหม่ น้องสาวสุดที่รักของบอย ปกรณ์ หน่องธนาและภัทร โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักพัฒนาการของน้องวันใหม่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางโลกโซเชียล ล่าสุดหนุ่มบอยโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพน้องสาวที่แต่งชุดไทยสวยสง่างามมากๆ พร้อมแคปชั่นที่อ่านรู้เลยว่าห่วงน้องมากๆ ที่ระบุว่าถ้าฉันเป็นนก ฉันจะจิกหัวเธอ ปักปักเป็นสาวแล้วแต่ยังไม่ให้มีแฟนจ้า ท่ามกลางแฟนคลับอดชมความน่ารักของน้องวันใหม่ไม่ได้ แถมแซวความห่วงของพี่ชายด้วย เมื่อถามถึงเรื่องที่วันใหม่ย้ายไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ บอย ปกรณ์ตอบว่าพอมีข่าวสิ่งที่เรากังวลก็คือ 1. การที่วันใหม่ย้ายโรงเรียนเนี่ยไม่อยากให้มาเปรียบเทียบว่าที่เก่าไม่ดีหรอ ของใหม่ดีกว่ายังไงไม่ใช่เลย อันนี้พูดตรงๆ ที่เดิมที่วันใหม่อยู่ก็ดีมากๆ แต่แค่ว่าวันใหม่เคยพูดมาสักระยะหนึ่งแล้วว่าอยากไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ เพราะว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษมากๆ ซึ่งเขาเคยพูดตั้งแต่เมื่อ2ปีที่แล้ว แต่เวลาที่วันใหม่พูดอะไร ไม่ใช่ว่าเราทำความต้องการของเขาอย่างเดียว เราก็ต้องดูก่อน สุดท้ายแล้วการที่วันใหม่ย้ายไปเรียนอินเตอร์ มันผ่านการตกตะกอนมา2ปี และที่สำคัญที่สุดคือ เขาอยู่ตรงไหนแล้วเขา happy เราก็พร้อม support ถามว่าโรงเรียนใหม่คือวันใหม่เลือกเองหรือว่าช่วยกันหา บอย ปกรณ์ตอบว่าช่วยกันดู แล้วเราก็ดูที่โรงเรียนที่เขาย้ายไป ประจวบเหมาะว่ามีเพื่อนเขาเรียนอยู่ที่นั่นด้วย เราก็รู้สึกว่าโอเคเขามีเพื่อนแล้ว อย่างน้อยเข้าไปก็จะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยว เห็นบรรยากาศของโรงเรียนแล้วรู้สึกว่าน่าไปอยู่ มีอะไรให้ทำเยอะแยะ วันใหม่ชอบพูดอยู่เรื่อยๆว่าอยากไปเรียนเมืองนอก โอเค ถ้าอยากไปเรียนอีกกี่ปีข้างหน้าก็ไม่รู้ อย่างน้อยตอนนี้ก็มาปูพื้น ก็มาเรียนโรงเรียนอินเตอร์ เพื่อที่จะได้เก่งภาษาอังกฤษไปเลย วันข้างหน้าถ้าอยากไปเรียนเมืองนอก ก็จะได้ไปได้ง่ายหน่อย ข่าวว่าค่าเทอมเป็นล้านจริงไหม บอย ปกรณ์ตอบว่าอันนี้พูดจริงๆเลยนะ ผมเห็นข่าวก่อนว่าที่วันใหม่ย้ายไปเรียนค่าเทอม8หลักอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยไปหาในข่าวว่าทำไมเขารู้ เพราะผมพูดด้วยความสัตย์จริง ผมยังไม่รู้เลย แต่ผมรู้แค่ว่าผมต้องเป็นคนจ่ายเงินค่าเทอม ซึ่งเงินผมก็อยู่ที่แม่นั่นแหละ โอเค ถ้าอยากจะเอาไปใช้จ่ายเพื่อ support น้องก็ได้หมดเลย